สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับผม เพิ่งออกจากงานมานะครับ ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อกวยจั๊บกับพี่ เบลนะครับ พี่มากับแฟนเหรอ สองใช่ไหมพี่เบล
ไม่ใช่ร้อยเดียว
ฮะ เหรอ เอ้า ผมคิดว่าสองร้อย
มันต้องแปดห่อสิ
เหรอ
สองชุดนะคะ
โอเค สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับผม เพิ่งออกจากงานมานะครับ ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อกวยจั๊บกับพี่ เบลนะครับ พี่เบล ดาว TikTok เดี๋ยวกลัวคนเขาสงสัย เบลไหน คือรูป อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ พี่คนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปรับ กวยจั๊บนะครับสี่ห่อนะครับผมกับพี่เบลนะครับอุดหนุนพี่สาวหน่อยนะครับผม ขอปิดคิวก่อนนะมันเสียงดัง โอเค ไฮเปอร์โมตาร์ทำไมจอดอยู่คนเดียววะพี่ สนใจขี่มอเตอร์ไซค์กับผมไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะออกซ้ายไป อะไรนะ ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองครับ มันจะไปทะลุ รามหกสิบห้าพอดีนะครับ นัดรับกับพี่เบลอยู่ ตลาดแอดมหาดไทยนะครับ ช่วงเช้า เอาจริงๆ พี่เบลเขาอยาก ส่งตอนเย็นครับ เพราะว่าแกต้องพักผ่อนครับ แต่ตอนเย็นนี้ผมอาจจะได้ไปทำงานนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ อาจจะได้ไปทำงานก็เลยไม่มีเวลาเพื่อจะมารับ เย็นนี้ครับก๋วยจั๊บนะครับสี่ห่อสองร้อยบาทนะครับผมอุดหนุนพี่สาวนะครับ ใครสนใจ ติดต่อ TikTok พี่เบลได้เลยนะทุกคนก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บอุบลครับ ก๋วยจั๊บอุบลของพี่เบลล่านะครับผม ไปกันเลยไปครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงนู้นเลยขี้เกียจถ่ายตรงนี้นะครับ ไปเลย เมื่อกี้เหมือนเจอหกห้าศูนย์สีแดงครับคู่รักนะครับผมออกทริปกันหรือเปล่าหนอ น่าจะไปทริปกันนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม เจอพี่อยู่ในคลิปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะ นี่ขับตามตูดผมอยู่ เขาอาจจะเลี้ยวขวาตามผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพี่เห็นก็ ขี่รถปลอดภัยนะครับ โอเค เราเลี้ยวขวานี่ครับเพื่อไปรับของกับพี่เบล ครับครับครับ ให้ได้ไหม อากาศวันนี้ร้อนนะ มันดูครึ้มๆอ่ะมันดูเหมือนฝนจะตกแต่ร้อนว่ะ ร้อนมากๆ พี่เบลอยู่ไหนเหรอ เนี่ยครับอยู่ในซอยนี้ ไปครับ ผมขอไม่บอกที่อยู่นะครับเพราะว่าเป็นความลับเนาะเป็นส่วนตัวของพี่เบลนะครับ ผมก็เลยนัดกับพี่เบลออกมาข้างนอก เออผมลืมบอกให้พี่เบลใส่ถุง หิ้วให้ผมด้วยเพราะว่าผมไม่มีกระเป๋ามา มาแบบไอ้นี่ เรียวๆ พี่เบลอยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่อยู่แอดมหาดไทยดิ เห็นบอกว่าล็อกปิดนะครับเมื่อคืนนี้ จริงเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขอเปิดที่สแกนแป๊บหนึ่ง อ๋อ พี่มากับแฟนเหรอ
ใช่มากับแฟน
ขอที่สแกนหน่อย
เอาทำไมไม่เอาอันนี้
<laughs> ผมลืมเข้ารูปอ่ะ โอเค สองใช่ไหมพี่เบล
ไม่ใช่ร้อยเดียว
ฮะ
ห่อหนึ่งร้อย
เหรอเอ้าผมคิดว่าสองร้อย
มันต้องแปดห่อสิ
เหรอ
งั้นชุดสองชุดห้า
โอเค โอนแล้วเรียบร้อยครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวกลับเอาไปต้มแล้ว <laughs> โอเคครับผมได้ซื้อกวยจั๊บกับพี่เบลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคอนโดแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่เบลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับคอนโดนะครับ ตอนรอพี่เบลตะกี้นี้ผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ <laughs> ขี่ตามเฮ้ย ขี่สวน <laughs> ผมกลัว <laughs> ผมกลัวพี่เบลผมกลัว ผมขอกลับก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆเอื้อย มือหนาตีซื้อไหมเป็นไร พี่เบลเป็นคนอุบลหรือเปล่า อุบลหรืออุดร ผมลืมอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ โอเค โอเค ขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวผมขี้เกียจตัดต่อเนอะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ผมด้วย กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เอ้ย <laughs> ขายของขายของ เฮ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อยเด้อใช่ไหมอืม เออ นั่นแหละ <laughs> โอเค เฮ้ย ผมต้องออกไปทางนี้ โอเค <coughs> โอ้ สี่ห่อร้อยเดียว อ๋อ คือ ขายแบบว่าเป็น ชุดเหรอ ชุดหนึ่งมีสอง สองห่อ ห้าสิบบาทนะครับ สี่ห่อหนึ่งร้อยนะครับ โอ้ ถูกมากเลยนะ ถูกนะ ไป เดี๋ยวเรากลับคอนโดกันดีกว่า โอ๊ย อ่า โอ๊ย อย่าเพิ่งออกมา <laughs> พี่ผมมีเสียงสองนะ <laughs>